เข้ากี่โมงเที่ยงบ่ายสองครึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่านัดบ่ายสองครึ่ง
พี่ยุ่นเนี่ยถ่ายรูปกับพี่เฟิร์น
ใครนะ
ไม่เปิดประตูมันไม่ได้ล็อก
ถ่ายใคร
ไม่ผมดันไว้แล้ว
ถ่ายใครนะ
ถ่ายพี่เฟิร์น คนที่สอน
อ๋อ
คนที่สอนทำบัวลอย
เป็นแผล เป็นแผล
อะไรนะ
เป็นแผล
เดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์ไปให้
เดิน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 
บัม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 
ทำได้เลย สู้ๆนะครับผม
ต้นเลยพี่
ทำอาหารกันมัน
ต้องทำอาหารอย่างเดียว
พี่ทำอย่างอื่นไหมครับพี่
ครับ
พี่ทำอย่างอื่นไหม
มันมีทำอาหารอย่างเดียวคุยทำอาหารคุย
มีคนบอกว่าพี่ยุ่นหน้าตลกมาก หน้าโง่ด้วย
นี่คนสวยค่ะไม่ใช่ตลกถ้าตลกไปทางนู้นค่ะ
หนึ่ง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 
พี่หาแต่งตัวเลยปะ
ได้
แต่งตัวเลยนะแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ปะ
รุ่นใหม่
เนี่ยเซตตลกแต่เนี้ยเซตสวย
สวยคนสวยมาทางนี้ค่ะ
คนสวยทางนี้ค่ะแต่คนตลกทางนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ไปว่างๆแวะไปหา
ไปนะ ถ้าเจอหน้าเจอคนนี้11
ได้ครับ
เจริญ
ไปเจอนคร
เจริญนคร
ไปช่วยหน่อยเดี๋ยว
บัวลอยไข่หวาน
ใหม่ๆมีปิงซูด้วย
บัวลอย
เวิร์กบิงซู
โอ้แจ่มเลย
บัวลอยไอติม
อ๋อไอ้นี่แข็งแข็ง ได้ครับ
เดี๋ยวไปอุดหนุน
ติดตามในเพจ ป้าแหละ
ได้ได้ครับ
แม่ต้องไปตามเนาะ
มีไลฟ์บ่อยนะเนี่ย
เป็นไงแม่แก่เรียบร้อย
ให้คุณ
หิวมากเลย
เดี๋ยวจะลงไปที่รถด้วย ดู ชุดจะปิง
ครับต่อ ต้นน้ำเปล่า
อะไรธัญพืชเหรอ
น้ำพืช คนอร่อย
ต้นบอกไอ้นี่นะ
ขอบคุณครับ
แต่อันนี้อร่อยกว่าต้นต้องกินอันนี้พี่ว่าชอบมันอีกอันนึงเนี่ย
เอาเขาถามต่อ
เออเขาเรียกต้นชอบแบบนี้มันดูมันอะ นี่เธอลองกินดูกันเลย
อะไรอ่ะ
ปืนเก้าสีใครทำ
ไม่รู้
ไอเนี่ย
โทรมาทวงตังค์เปล่า
พี่ว่ากระติก ไอเนี่ยอร่อย
เป็นแอลมอนด์สไลด์
อ๋อ ของพี่ยาเลยนะทำเอง
อร่อย
สองคนนี้ใครตลกดูซิให้คุณโหวต
อย่าถามเลย
อียุ่นอยู่แล้วอย่าหล่อยุ่นนั่งโง่ ชอบเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
เอ๊ะคำนี้เหรอ
อะไรนะไม่รู้ว่าเขาพิมพ์มาชอบเวลาเขาอยู่ด้วยกันยุ่น อยู่กับกระเต้งอยู่กับต้นอ่ะ
เอาเลยครับ
อร่อยไหมเขาถาม
อร่อย ดิ
อร่อยจริงไม่เล่น spoil ซีรีส์หน่อยซีนที่คิมวิ่งตาม มีคนบอกว่าจุดspoil ตอนจบยุ่น spoil ไปสี่ว่าตอนจบคิมฆ่ากมลพี่บอกไปแล้ว
ลื่นตกน้ำ
แล้วก็คีโมกับวิปครีมมาเป็น
เป็นพระเอกนางเอกเป็นพระเอกนางเอก
มาไอ้นี่
พี่โมคิดเป็นพระเอกนางเอก
<laughs> มีคนบอกว่าเคี้ยวเพลินเธอฉันขอคิวไว้แล้วนะเดี๋ยวเขาส่งคิวมาอาจจะถ่ายอาจจะมีเร็วๆนี้ เอาหัวท้าย
ของ
หัวท้าย
อ๋อ
หัวท้ายนี่หาหาปะ
มัน
จริงเหรอ
เป็นเกมอะ
อืม
ก็รู้เลยว่าใครโง่ใครฉลาด รายการหัวท้ายอะ
เนี่ยไม่หัวท้ายมันคือดวง
อืม
ยุ่นไปกี่รอบนะ
รอบเดียว
หัวท้ายมันคือดวง บางทีคนชนะก็ไม่ได้เงินเลยแต่คนแพ้ได้ไง
อืม
อ๋อสั่งข้าวของนี่ ฝั่งนี้เลย
ขอบคุณครับ
ออกไปคุยเล่นเลย
ค่ะ ของแกมมี่
ได้เลย
เอาไม่ใช่ครับแกมมี่
กลับเลย
เข้าไป
อาจจะเดี๋ยวไปเดินเล่นมัน
อืม
ออกมา
ไม่รู้ว่าน่าจะ
เจอกันนอน
มีคนบอกว่าเคี้ยวเพลินยุ่น ฉันมาจากอินโดนีเซีย
เพลินสุด
แอบครูมาดูพี่ยุ่นไลฟ์สดอีกละ
ๆเอามาเป็น10 อันอะ
พี่ยาก็จะเอาต้นกับยุ่นไปร้านอยู่นะ
ไลฟ์อะไรครับ
เดี๋ยวขอคิว จะเอาไปร้านแม่งตลาดของนางอะยุ่นออกสิ้นเดือนเนี่ย
อืม เอาเลยครับ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าไอ้นั้นอร่อย ยุ่นลองให้กระเตงกินไอ้นี้สิเซียเจ็ดเซียทานโลกอะ
อันไหน
เอ้ยเจ็ดเซียทานโลกอะไรวะชื่อ
อันไหนที่ยูชอบอ่ะ อันนี้เหรอไม่กิน
ใช่
เย็นนี้
เธอแต่นั้นแหละไอ้นั้นอร่อยแต่ว่าฉันไอ้นี้มันไงเพราะมันมีสีขาวอะ พี่ยุ่นพี่ต้นเป็นแฟนกันเหรอคะ ถ้ายุ่นตันมีจริงโปรดหมวดคิ้วถ้ายุ่นตันมีจริงถ้ายุ่นตนถ้ายุ่นต้น
ยุ่นต้นแต่มันเขียนผิด
มีจริง
ยุ่นตัน
ขมวดคิ้วแล้วเขาเขียนมาหมดตันเหรอฉันงง พี่ยุ่นกับพี่ต้นเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ เขาแต่งงานแล้วเนาะ
ขอสินสอดด้วยค่ะ
ฮะ
ขอสินสอด
อ๋อยุ่นเป็นเมียค่ะ <laughs> ต้นอะ
เปลี่ยนได้เลยเหรอ
ราตรีสวัสดิ์จากเม็กซิโกยุ่นอ่านคอมเมนต์เขาบ้าง
สวัสดีครับ AB1
เออ แล้วเคี้ยวหมดเสร็จแล้วก็นั่งกินต่อนั่งเลยจบ
อืม
คุณกมลน่ารักพี่ยุ่นพรุ่งนี้พี่ยุ่นไปไหนมาคะ
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะคือ
ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์มาพรุ่งนี้พี่ยุ่นไปไหนมาคะ กูก็งงเหมือนกันกับบางคนบางที
วันนี้เขาแปลหรือเปล่าต่างอาจจะเป็นต่างชาติแปล
พรุ่งนี้พี่ยุ่นไปไหนมาคะพรุ่งนี้พี่ยุ่นไปไหนไหมคะจริงๆอะไปไหนมาคะ อีพวกบ้าๆนี่อีกแล้วชอบหยอด
อาจจะเป็นแบบว่า
สมัยฟิววัยรุ่นชอบหยอดหยอดได้โทรกลับ
อาจจะเป็น ไม่ ไม่อาจจะเป็น feel อันนี้ก็ได้แบบฉันดูดวงมาแล้ว ดูทำนายอนาคตไง
ตลกไปละกูบล็อกเลยนะกูน่ากลัว คุณกมลน่ารักต้นไปไหนคะ
ต้นไปถ่ายรูปป่ะ
ต้นไปเอาของอะไรปะ เออ ยุ่น พี่ยุ่นกินอะไรคะ เออให้เขาดูทั้งสองอันไปเลยสิยุ่น เออ พี่ต้นอยู่ไหนคะ
หัวพี่ยาจ้า
พี่ต้น
พี่
น่าจะอยู่
ถั่วใครนะ
เออ
หัวพี่ยา
อันไหนอร่อยยุ่นว่าอันไหนอร่อย ไอ้แล้วไอ้นี้ล่ะ
อันนี้ก็อร่อย
แต่มันพี่อะชอบอันนั้น
อืม
ช่วยยืนยันอีกทีค่ะว่าเป็นอะไรกับน้องยืนยันหน่อยสิยุ่น
เป็นแฟนครับ
เออจบ
จบป่ะ
มีความสุขจังที่เห็นหน้าพี่เขา หน้าคล้ายพี่ยุ่นเลยนะมีคนบอกคนอยู่ในกล้องอะหน้าคล้ายพี่ยุ่นเลยนะ
คล้ายๆ
พี่ยุ่นชื่ออะไรคะ
ถ่ายไป นั่นน่ะสิ
พี่ต้นอยู่ไหนคะ
ต้นอยู่ข้างนอก
ข้างรักพี่ยุ่นแบบเจ็บใจแน่นอน พี่ยุ่นน่ารักมาก ยุ่นถืออีกสักสองอันซิพี่จะแคปให้พี่ยาดูดีกว่า พี่ยาต้องจ้างเราแล้วนะแบบเนี้ย
เอามากินในกองทุกทีอ่ะ
เอามาขอกินอะไรอันนึง เดี๋ยวเราถ่ายรีวิวในนี้เลยดีกว่าเนาะ
ไป
ไปได้อยู่ เนี่ยรุ่นเอาให้หนึ่งกินดิ
อืม พี่หนึ่งเอาไปครับ
เอากินเลยกินเลย
อืม
อ่ะคอมเมนต์บ้าง จ๋า
พี่ยูทำอะไรอยู่เปล่าเซ็น
ไม่ทำอะไร
เซ็นเอกสารให้หนู
ได้เตรียมมา
ไป ต้องไป รูปเสร็จแล้วเรียบร้อย
สวัสดีโบ
ได้สิ
ได้สิมา
เอาพี่เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย
ติดไลฟ์สดนั่นเอง
ดูอะไรพี่ดูกระแสเหรอ
อืม
อ๋อขายทั่ว
แต่เธอไม่ได้ขายเอามากิน
เอาบังขายทั่วนี้
อืม บังเข้ายัง เข้ากี่โมง
ไม่รู้เลยพี่หน้า3 โมงอะ
อืม
เก่งเก่ง
กินข้าวเที่ยงยังยังครับผม เอ้ยกินแล้วดิ เพิ่งถ่ายรายการเสร็จครับ26เจอกันเยอะ ยังดู EP ต่อไปนะครับ อีกพุธหนึ่ง หล่อหมู ต้นไป เอาของไปถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย เป็นไงสนุกไหมสนุก ได้ทำอาหาร เป็นครั้งแรก อะไรไปดูเอาเอง จีบต้นเลยล่ะ สิวขึ้น สวัสดีครับพี่หน่อง ต้นไปไหนต้นข้างนอกไปถ่ายรูปอยู่นะเดี๋ยวเข้ามา
คุณพระหลอนใช่พระหลอนไปร้องเพลง
เปลี่ยนรูปแบบค่ะใช่ไหม
ไอ้นี้ก็คือให้ยูเอาให้บัญชีได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ให้ขวัญได้เลย
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเขาคุยกับขวัญเอง
ได้ก็คือโอนไปวันพุธเนาะ
ใช่
โอเคได้ค่ะ
ครับ
องครับ
ครับ
เปิดแล้ว
บี ยุ่นบอกที่ว่าอยากมารายการ
หัวท้ายอ่ะ
ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์
โอ้ยมีไง
บอก บอกให้เขาบอกเขา
เปลี่ยนรูปแบบไปถึงไหนแล้วนี่ก็ไม่รู้เลย
จริงเหรอ ไม่เป็นไรมาได้นะมีทำรายการไหนบอกนะ
จ้า
ถ่ายรีวิวเลยปะ
อย่ามันก็ไลฟ์สักแป๊บนึง อีกสัก5 นาทีอ่ะเดี๋ยวก็ไป พี่โทรหาพี่บัง ไลฟ์สดอยู่พี่บังตอนนี้
ไม่สบายแล้วเนี่ย
เนี่ย
มันเปิด
อันนี้คือเจ้าของแบรนด์นะคะ
แล้วมาถ่ายผม
ส่งให้ดูไง สั่งที่ไหนคะพี่บางคะจะสั่ง
สั่งได้เพจครับ
เพจไหนคะ
เพจประชาอุทิศเบเกอร์คิง
เห็นไหมล่ะเนี่ยยุ่นมากองยุ่นก็เอามาด้วยนะงง
โทรมาเลยนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ไลฟ์อยู่ไลฟ์สองรอบแล้วในจีเพราะเมื่อกี้ไลฟ์อยู่แล้วก็อยู่ๆรีบไปถ่ายรายการก็เลยปิดก่อนนี่มาไลฟ์ให้ใหม่ โอเคพี่บาง คนดูเท่าไหร่ตอนนี้ 3,300
บินเสร็จแล้วนี่
อะไรนะ
บินเนี่ย
บินไหนอะ
บินที่วายุส่งอะ
ใช่ส่งให้พี่ยาแล้วพี่บังแล้วยุ่นนี่สร้อยเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวก็ได้
แต่เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดต่างหากอีกรอบ
ใช่ใช่ใช่นั้นหนูส่งให้พี่บังก่อนไง แล้วก็เตรียมส่งให้คนอื่นด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์อีกให้คนอื่นไลฟ์
อยากได้รายละเอียดว่า
ลองชิมให้
อร่อยอร่อย
คนใส่อะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อในนั้นหนูใส่ไปแล้วคร่าวๆ
มันยังไม่เห็น
อ๋อพี่บังดูเลยหนูใส่แล้วว่ากี่คนแหละเนี่ยเพราะหนูไม่กล้าเขียนชื่อดาราเพราะดาราบางคนหนูต้องเอาเงิน
ฮัลโหลต้นไปไหนแล้วครับ
แบบเงินสดจ่ายให้เขาอะ
ต้นอยู่นี่ต้นอยู่นี่
เขาเป็นเขาโดนภาษี
อยู่กับเดคิมเดอะไรนะเดอิท
อยู่ในใบวางบิน
ใช่
โอเค
ใช่
เข้าใจแต่ว่าที่อยากเห็น
โทรเป็นเสียงพี่บังโทรเป็นเสียงน้องไลฟ์สดอยู่
ไปแล้วครับ ใครกินก็
เออพี่บังยังไงนะ
ประชาอุทิศเบอร์เกอร์คิงไปแล้วครับกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกัน